เฮ้ยแก แกแหละ
ว่า
ฉันมีเรื่องจะเมา คือว่าฉันไปเจอสินค้าตัวหนึ่งราคาแรงมาก
แรงยังไงวะแก
แรงกว่าแกอีก <laughs> ยอกยอกยอกคือว่าฉันไปเจอสินค้าตัวนี้มา นางเป็นแชมพูของพิกโบทานิกนะเธอ ต่อให้นางราคาแรงแค่ไหนนะ คุณภาพของนางแรงกว่าอีก แรงเบอร์ใหญ่เลย ทำไมหรอ นางเป็นทั้งครีมนวด เป็นทั้งแชมพู สระผมรอบเดียวประหยัดเวลาไปเยอะเลยเธอ แถมนางยังช่วยแบบ ขจัดรังแคนะคะ ใครนะคะ เป็นสิวบริเวณกรอบหน้า เนี่ยหน้าโพงหน้าผากนะคะ นางช่วยลดสิวบนหน้าผากได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้นะเธอ นางยังช่วยเรื่องแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วง เพราะว่านางไปบำรุงผมให้แข็งแรง หนังศีรษะแข็งแรงนะคะ แล้วใคร อันเนี้ยเป็นรังแค คันหนังศีรษะ นางยังช่วยได้ เป็นไง นางอะแรงไหม แรงกว่าราคานางอีก คุณสมบัตินางอะต่อให้นางแรงแค่ไหนนะ คุ้ม เนี่ย ปริมาณ 185 กรัม ใช้ได้นานมากนะ ใช้ทีเดียว จบครบเซ็ต ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเสียเวลา ฉันมาบอกความแรงนางแค่นี้แหละ บาย